สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดเกี่ยวกับคุณคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Temperance พลังงานของคนธาตุไฟ เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมมีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม หนักแน่นมั่นคง ตั้งใจ ใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไป มีความพยายาม มีความอดทน เป็นคนที่สู้ไม่ถอย เป็นคนที่แม้ว่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็คือสู้ไม่ถอย ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนขยัน เป็นคนใจเย็น เป็นคนที่รอคอยได้ แต่ระหว่างที่รอคอยมีความคาดหวังในสิ่งที่รอคอยในสิ่งที่ลงมือทำนะคะ ไม่ใช่คนที่ด่วนคิดด่วนตัดสินใจปุบปับฉับพลัน เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องมีการวางแผน มีการคิดนะคะ แล้วก็เข้าใจถึงความค่อยเป็นค่อยไป แต่ในขณะเดียวกัน ความอดทนความพยายามที่ลงแรงไปก็มีความคาดหวังว่าจะได้สิ่งดีๆ ได้ผลตอบแทนดีๆ กลับคืนมาเช่นกัน ไม่ชอบทำอะไรที่สูญเปล่า ให้เปล่าโดยที่ไม่ค่อยได้รับอะไรกลับคืนมานะคะ เป็นคนที่มีความคาดหวังในสิ่งที่ลงมือทำในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่ให้ไปพอสมควร แล้วก็เป็นคนที่นิ่งที่เงียบเก็บซ่อนอาการนะคะ ไม่พูดมากไม่พูดเยอะไม่ค่อยชอบที่จะระบายความรู้สึกของตัวเองออกมาให้ใครได้รับรู้ได้รับฟังสักเท่าไหร่นะคะ หากว่าเป็นพลังงานที่ขึ้นมาสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคุณก็คือความนิ่งเงียบ การเก็บเงียบ การไม่พูดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันก่อนพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ ใจเขาอยากรู้ความรู้สึกของเขาอยากรู้ความกลัวที่มีอยู่ในใจของเขา เขาคือใครนะคะ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ The Devil พลังงานของคนราศีมังกร มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำ ราศีมังกรนะคะ พลังงานของเขาค่อนข้างสวย รักใครรักจริงนะคะ จิตใจดี มองโลกในแง่ดี ให้กำลังใจ เข้มแข็งอดทน ชัดๆ เคลียร์ๆทำอะไรก็เป็นคนที่วางแผนมีแผนการคิดถึงเรื่องราวในอนาคต คิดถึงผลที่จะตามมาด้วยนะคะ รักใครก็คือรักจริงให้หมดใจหัวปักหัวปามอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยก็ได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมา The Devil เนาะอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้นะคะ เพราะว่าพลังงานของเขาเป็นคนที่ชัดๆ เคลียร์ๆไม่ชอบอะไรที่ลับหลัง ไม่ชอบอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ ดังนั้นพันธนาการที่มีอยู่ในหัวใจของเขา ไฟที่อยู่ในใจของเขาก็เป็นไฟรัก การตกหลุมรัก การคลั่งรักนั่นเอง เวลารักใครรักจริง รักมาก พร้อมจะหยุด พร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งตัวทั้งใจเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดเกี่ยวกับคุณคืออะไรนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดเกี่ยวกับคุณคืออะไร การรอคอย การเฝ้าคอยความคาดหวัง รอคอยทั้งคุณนะคะ เวลาที่เขารอคอยคุณ เวลาที่คุณนิ่งคุณเงียบ แล้วเขารอคอยสถานการณ์โดยที่ประเมินสถานการณ์ไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เขากลัว หรือว่าอาจจะเป็นการรอคอยในใจของคุณด้วยก็ได้ที่เขาก็กลัวนะคะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณอยากได้ แล้วเขาอ่านใจไม่ออกว่าคุณต้องการอะไรนั่นเองนะคะ ความดุ ความเด็ดขาด ความชัดเจน กล้าตัดสินใจ ตัดเป็นตัด หักเป็นหักนะคะ ความดุของคุณ ความเจ้าระเบียบ ความเนี้ยบของคุณนั่นเองนะคะ ความรักนะคะ ความอ่อนโยนที่มีในตัวคุณด้วย การดูแลเทคแคร์การใส่ใจนั่นเองทำให้เขาเกรงใจคุณนะคะ ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่นอกลู่นอกทางด้วยนะคะ ความมีเสน่ห์ ความเจ้าชู้ รู้จักคนเยอะ ชอบเข้าสังคม ชอบกิน ชอบดื่ม ชอบเที่ยวนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่หลายบุคลิกก็ได้นะคะ เวลาที่นิ่งก็นิ่ง เวลาที่ดุก็ดุ เวลาที่น่ารัก เวลาที่อบอุ่นอ่อนโยนก็คือมีทุกอารมณ์เลยนั่นเองนะคะ นิ่งเงียบห่างไกลไม่พูดไม่คุยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอารมณ์ของคุณสถานการณ์ที่คุณได้พบเจอนะคะ บางครั้งก็เย็นมากๆ เย็นจนคาดเดาไม่ได้ บางครั้งก็ดุมากๆ เนียบมากๆ จนเขาไม่กล้าที่จะด่วนตัดสินใจหรือว่ากล้าที่จะทำอะไรแบบสุดโต่งนั่นเองนะคะ ความอ่อนโยน ความน่ารัก ความสดใส การนิ่งเงียบนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือกลัวทำอะไรที่ไม่ถูกใจที่ขัดใจคุณนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณก็คือทำอะไรไม่ถูกใจ ทำอะไรขัดใจคุณนั่นเอง กลัวคุณจะโกรธ กลัวคุณจะงอน กลัวคุณจะไม่พูดกับเขา นิ่งเงียบกับเขานะคะ หรือว่าจะดุกับเขาไม่พอใจเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ เขาจะแคร์แล้วก็ใส่ใจมากๆ สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตัวคุณก็คือการนิ่งเงียบแล้วก็ความดุความเด็ดขาดของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าคุณบอกว่าห้ามเขาก็คือต้องหยุดเลยทันทีนั่นเองนะคะ